สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์มาในเมนูน้ำพริกกะปิพี่น้อง น้ำพริกกะปินะครับ ตำเองนะครับ แล้วก็ไข่เจียวชะอมนะครับ นี่พี่น้อง ซื้อชะอม ซื้อผักขามาพี่น้อง แล้วก็มาทอดนะครับ ผักแตง มะเขือ ถั่วนะพี่น้อง ซิมน้ำพริก นี่นะ แดงๆ น้ำพริกกะปิแดงๆ นะครับ ใส่มะเขือด้วยนะพี่น้อง ได้มะเขือนะครับ นี่นะครับ ข้าวสวยพี่น้อง วางสิเลยน้อง ขออนุญาตใส่มือครับ ไปไปไปพี่น้อง มาครับ มาครับ แม่น ไปไปไป มาครับพี่น้อง มาครับ กินข้าวนำบ่าวยะครับผม ไข่เจียวพี่น้อง ไข่เจียววางเลยพี่น้อง น้ำพริกกะปินะครับ ราดลงสิเลยพี่น้อง นี่นะครับ นี่ตักคำใหญ่ๆ กรอบ กรอบมะเขือ กรอบชะอมพี่น้อง แซ่บ นี่พี่น้อง คำใหญ่พี่น้อง แซ่บๆ เมนูสำหรับคนที่ชอบกะปินะครับ ผู้ใดมักกินกะปิพี่น้อง แซ่บ กะปิ อีสานก็เอิ้นกะปิพี่น้อง แล้วก็ถ้าคนใต้จะเรียกเคยเนาะ แต่ก็ระวังนะพี่น้อง บางทีกะปิมันก็จะมีเหมือนเม็ดๆ นะครับ หยาแข้วพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง คำใหญ่ๆ นี่พี่น้อง เป็นไง ไหน กล้องจับชัดๆ นะครับ นี่ โอ้ แซ่บ ตักใส่จังซี่พี่น้อง นี่ครับ ราดลงไปจังซี่เลยพี่น้อง นี่ครับ จอง ราด คำใหญ่ๆ คำปมๆ ไป เข้ากันพี่น้อง ไข่เจียวชะอม แล้วก็น้ำพริกกะปินะครับ มะเขือแตง เข้ากันปานหยัง นี่พี่น้อง อ่ะ คำใหญ่ พี่น้อง นี่ครับ ไป แซ่บพี่น้อง มะเขือพี่น้อง นี่เลย แซ่บหลาย บ่เบิดแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับผม เหลือไปกินมื้อหน้าเนาะ บ่าวยะออนทัวร์ เมนูน้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็ไข่เจียวชะอมนะครับ แล้วก็ผักนะครับ เครื่องเคียงพี่น้องแซ่บๆ นำกันนะครับผม มื้อหน้าบ่าวยะเฮ็ดคลิปหยังอีก กินหยังกับพี่น้องกินนำกัน แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม ไป